สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะฮะชวนท่านดูกราฟหุ้นไทยนะครับ ยี่สิบห้าเดือนสามครับ สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ก็เป็นวันที่ ช่วงบ่ายเทรดไวนะ บ่ายสองครับเรื่องนะครับ ก็ดีฮะ ก็ดีนะ แต่ว่า ก็ไม่ช่วยอะไรครับ <laughs> ตลาดก็ ลงแรงแดงยาวครับนะฮะ ทะลุนะ เดี๋ยวนะ ทะลุไหม ทะลุแนวต้าน ทะลุโลเดิมไหมฮะ ทะลุไปได้เนาะ ทะลุไปได้เดี๋ยวนะดูนิดนึงว่าเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วเนี่ยทำโลอยู่ที่ close นะ หนึ่งสามเจ็ดสาม ครับ ครั้งนี้ close หนึ่งสามเจ็ดสอง ครับ ก็ undercut ไปนิดนึงฮะ ทะลุตัดไปนิดนึงแล้วก็โดนมีการซื้อคืนกลับมานะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ ไม่มีใครรู้อนาคตฮะ ก็ เออ อะไรจะเกิดให้มันเกิดฮะ อันนี้เป็น indicator indicator ใหม่ที่ผมใช้นะ indicator นะ เรียกว่าตรงนี้นะ เขาชื่อว่าเป็น super trend นะฮะ super trend ฮะ คือมันจะบอกว่า สีแดงเนี่ย บ่งชี้ว่าเป็นขาลงฮะ สีเขียวบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นนะ ง่ายๆครับ ผมชอบอะไรที่มันเรียบง่ายเงี้ยเออ พอลองหาดูแล้วตัวนี้มันมันมันสบายตาเนี่ยมันเบา มันมันมัน มันน้อยดี มันน้อยดีนะ เออ ดีฮะ แต่ถ้า ถ้าเราดูจาก indicator super trend เนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เพราะว่า มันก็ยก low นะ ใช่ไหม ถ้าดูจาก low เนี่ย อันนี้ low อะไร low หนึ่งสามห้าสองครับ อันนี้ low ที่ หนึ่งสามห้าศูนย์นะฮะ ถ้าดูไส้ก็อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งสามห้าสองใช่ หนึ่งสามห้าศูนย์ตอนนี้ก็เป็น แค่หนึ่งสามหกแปดนะ ก็ยังเป็นอะไรที่ เป็นขาขึ้นระยะสั้นมานี้นะ เป็นเป็นสีเขียวนะ วันนี้ถึงแม้ว่าจะแดงนะครับ แต่ ตัวที่หุ้นที่ติด ห้าสิบสอง week high มีเพิ่มขึ้นนะ สิบสอง ตัวนะฮะ นะฮะ ศุกร์ที่แล้วมี สิบเอ็ด นะครับ วันนี้มี สิบสอง ตัวก็เป็นเรื่องดีฮะ มีมากขึ้นนะฮะ <laughs> หาเรื่องดีเข้าไปนะ ตัวที่ ติดก็คือ ซี พี ที นะ นี่ครับ ซี พี ที ก็ ห้าสิบสอง week high ครับนะฮะ ก็ ดีดขึ้นอย่างสวยนะฮะ แต่ว่าก็ยืนไม่อยู่เช่นกัน เพราะว่าตลาดเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ครับ ขึ้นไปทะลุกรอบ ไฮเดิมนะ ล่าสุดคือ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะ แต่ก็ข้าม ข้ามไฮที่ใกล้กว่านะ คือ ศูนย์จุดเจ็ดหก ได้นะ ตัวนี้นะ นะ ถ้าเราใช้ ถ้าใช้ indicator Super Trend นะก็จะมีสีเขียวนะตั้งแต่ แท่งนี้แหละฮะตั้งแต่แท่งนี้นะ จะแท่งนี้ นะประมาณแท่งนี้แท่งนี้อันนี้ แท่งนี้ฮะแล้วก็ มันก็เป็นเขียวต่อตลอดมาแล้วก็วิ่งขึ้นนะฮะนะนี่เป็นข้อดีของมันแต่ว่านั่นแหละครับก็เป็นเคสที่มัน สวยๆฮะ F U E ฮะ V N D หนึ่ง นะ ก็นะฮะ ถ้าใช้ indicator นี่ก็จะได้ run ตั้งแต่แท่งนี้นะฮะ แท่งนี้ฮะ ไปถึงนี่ฮะ มาลีฮะ มาลีก็ทำห้าสองตัว F U E V นะมันก็ ไปสะกิดฮะไปชน แนวต้านที่เป็นห้าสอง week high แล้วก็โดนเทลงมาเนาะ มาลีนี่ทะลุได้เลยครับนะ มาลีเนี่ยเขาให้ จุดเริ่มต้นอยู่ที่แท่งนี้นะฮะ ต้นเทรนสีเขียวนะเนี่ยตรงนี้ อันนี้เช่นกันตรงแท่งนี้ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะเล็กน้อยนะครับเนี่ยได้กำไรโตมากขึ้นนะ พี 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 อะไรเนี่ย Premier Product นะสำหรับข้ามต่ำข้ามไปเนาะ Q Hop เอ้ย Q Hop ก็ไป เริ่มต้นที่ High ห้าสองวิ High แล้วก็โดนเทลงมาเนาะตลาดเริ่มนี้แหละ เซฟครับเซฟ ไม่เซฟทะลุแล้วครับทะลุทำห้าสอง week high ใหม่ครับแต่ว่าโดนเทขายลงมาแต่ก็สวยนะถือว่าสวยนะ สามารถครับ สามารถ Corporation นี่ฮะโหทะลุได้แล้วครับปึ้งไปนะฮะ ตอนนี้ indicator นี้ให้สัญญาณตั้งแต่แท่งน่าจะเป็นน่าจะเป็นแท่ง แท่งแดงนะครับไม่ไม่แท่งเขียวเนี่ยแท่งเขียวนะปึ้งไปฮะแล้วก็ ย่อลงมาแล้วก็ไปต่อนะฮะ ซิสฮะซิส ซิสก็ ยังคงสร้างฐานฮะย่ำที่โซนบนเอามีความแข็งแรงที่ดีนะสเต็กหนึ่งเก้านะครับเป็นไงอ๋อก็ เปิดที่ห้าสอง week high แล้วก็ไม่ทะลุนะฮะ ก็สวยนะมันมีพยายามสร้างกรอบใหม่นะที่ข้างบนนะ ที อาร์ ที ครับวันนี้เป็นหุ้นที่ selling ฮะปึ้งขึ้นมานะฮะนี่ครับ ถ้าเราใช้ไอ้ตัวเนี้ย indicator นะ Super Trend ก็ ตั้งแต่ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ไปนะ ผมจะใช้งี้ฮะคือผมคงไม่ซื้อตอนที่มันขึ้นเขียวแต่ผมจะดูว่าเฮ้ยมันเป็นเทรนด์นะเว้ยเขียวมาแล้วผมก็จะซื้อตอน breakout เนี่ย ประมาณแท่งวันนี้ ดีกว่าไหมผมว่าดีกว่านะ เพราะบางทีมันถ้ามันเป็นแบบนี้ มันยังไม่ทะลุมันก็เป็นอะไรที่เป็น เป็นสัญญาณที่มันมันเป็นน้อยสินะสัญญาณล้มเหลวก็ข้ามไปแต่ว่าเออเรา เราดูทั้งไอ้ตัวเนี้ยยืนยันเป็นเทรนด์แล้วก็มีการทะลุฐานค่อยเข้าก็ น่าจะ น่าจะยืนยันได้กรองได้ได้ กรองส่วนที่มันเป็นล้มเหลวได้ได้มากขึ้นนะแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่มันก็ก็พอได้นะฮะ เอ่อในส่วนที่เป็น หุ้น หุ้นที่ติดนะฮะ volume นะ volume สูงสุดในรอบปีนะฮะสอง week high นะ วันนี้มีสี่ตัวนะฮะ เอ ซี ซี ครับ Advanced Connection Corporation อันนี้มีการเปิด gap นะฮะ เปิด gap ขึ้นมานะฮะแล้วก็โดนเทขายนะ ตัว Super Trend ก็มีมีมีสัญญาณสีเขียวแล้วครับก็ทะลุระดับนี้ได้เนาะ นะทะลุระดับนี้ได้ นะดูราคาก่อน ทะลุระดับ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ได้นะก็ นี่ฮะเป็นจุดเริ่ม การมี volume เข้ามาก็ก็น่าสนใจนะครับว่าอาจจะมีอะไรที่มันดีๆก็ได้นะอันเนี้ย ซี พี ที ครับ ซี พี ที ว่าไปเลยเนาะ ใช่ไหมหรือยังนะฮะ ซี พี ที เนี่ยก็เนี่ยฮะ ตัว Super Trend ก็มาแล้วก็เราดูตอนมัน breakout ฮะก็ได้ประมาณน่าจะเป็นแท่งนี้เนาะ ปึ้งอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ พี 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 ครับ ว่าไปแล้ว ที อาร์ ที ว่าไปแล้วเนาะนะนี่ฮะนี่ครับ วันนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างที่จะเอามานี่ต่อนะ หุ้นที่ติด top gainer ไหมดูนิดนึงฮะ เอางี้ดีกว่าเอาหุ้นที่มัน ห้าสอง week high เดิมๆแบบว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะดู ดูตั้งแต่นี้แล้วกันครับเอาเอานี้แล้วกัน อ่า บี ซี พี นะ บี ซี พี นะฮะ บี ซี พี ก็ ร่วงลงมาแรงเลยนะ บี ซี พี เนี่ย แต่ก่อน มันคงเป็นแบบนี้นะลงมาแล้วก็สร้างฐานแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะดูท่าทางแต่ว่าเออนะ ถ้าตลาดมัน chop and slop นี่ก็ซื้อ breakout นี่ก็ ไม่ค่อยรอดนะไม่ค่อยรอดมันโดน false breakout ลงมานะมันทะลุได้อย่าง volume สวยนะเนี่ย volume สวยๆนะแต่ก็ยืนไม่อยู่นะนี่เป็นความจริงว่าเออเนี่ย ทฤษฎี volume มันก็ไม่ได้อะไรที่แม่นยำอะไรมากมายนะ นะ ไม่ชัวร์ฮะไม่ชัวร์นะฮะ ต่อมาครับ บี เค จี ไอ ครับ บี เค จี ไอ ก็ มีการ take profit ลงมาแล้วครับ ก็รอดูว่ามันจะยังไงนะฮะ ว่าเขาจะ มีหยุดลงเมื่อไหร่นะค่อยว่ากันนะเฝ้าดูนะ อี หนึ่ง ฮะ อี หนึ่ง อี หนึ่ง V F V N นะก็มีการเทขายลงมานะ มันเป็นขาขึ้นตั้งนานนะตอนนี้นะนะโซนเนี้ย ถ้าซื้อต้องเป็น ทะลุที่ได้เนาะปึ้งไปนะ สวยเลยนะ ต่อมาครับ จี แอล ดี อ่ะ จี แอล ดี เป็นไง จี แอล ดี ก็ยืนได้ดีฮะนี่ฮะเห็นครับหุ้นนับสอง week high เนี่ยมันถ้ามันแข็งแรงจริงนะก็อยู่เงี้ยฮะมันไม่มีอะไรที่ จะต้องไปกังวลใจอะไรกับมันนะฮะก็ ทนต่อไปนะ ตลาดบางทีก็เป็น noise ฮะ รี วันนี้ เอ็กซ์ ดี นะโดนเทลงมาก็เรื่องปกตินะฮะ มาสเตอร์ครับมาสเตอร์ ก็พักตัวแบบน่ารักน่ารักนะฮะ ก็โอเคฮะพอไหวเนี่ยมัน ไอตัว super trend ก็ บอกตั้งแต่เนี่ยฮะแท่งเนี่ยฮะ ถ้าเข้าก็โอ้นะเท่าไหร่เนี่ย ราคาปิดแล้วกัน สี่สิบห้าจุดห้า นะตอนนี้ก็หกสิบห้าก็ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะเจ๋งว่ะนะเจ๋งว่ะถ้าถ้ามันถูกตัวนะ <laughs> เป็นอย่างนี้ เอ่อ เอ็ม ดี เอ็กซ์ เอ็ม ดี เอ็กซ์ อู้ตัวนี้ เคยเป็น super trend อยู่ สองสาม วันครับแล้วก็จบแล้วครับจบแล้วหลุดนี้ได้นะ หลุดนี้ก็จบแล้วครับเราดูการสร้างฐานครับไม่เป็นไรครับ มันมีเทรนด์แล้วเราดูการ พักตัวแล้วกันแล้วก็ อาจจะมีการสะสมกำลังใหม่ก็ได้นะ อย่าทิ้งครับอย่าทิ้งพวกนี้เนี่ยผมว่า ถ้าเราโฟกัสเพียงแค่หุ้นติดทับสอง week high แค่นั้นพอครับผมว่าเราจะได้อะไรดีจากมันแน่นอนนะ เพราะมันมีโมเมนตัมเลยนะ เอ็ม ที ซี ครับ นะครับก็ เปิดกลับลงครับแต่ก็ยังคงยืนได้อยู่นะฮะไม่มีอะไรนะ เอ่อ เอ็น ดี อาร์ เอ็น ดี อาร์ พักตัวครับพักตัวแต่ว่าความผันผวนเริ่มลดลงนะฮะ ยังไม่ลดลงถึงที่สุดนะต้องปล่อยกันไปก่อน เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ฮะ สวยงามมากครับสวยงามเนี่ยพักตัวสวยงามมากครับนะ เอ่อ เอ็น วาย ที เอ็น วาย ที ครับ ก็พักตัวเช่นกันนะ โรจนะ R O J N A พักตัวสวยฮะโรจนะพักตัวสวยเลยนะเออนี่น่าสนใจนะฮะ แซมครับ แซมเนี่ย ก็ยังไม่ชัดเนาะยังไม่ชัดเท่าไหร่ ภาพคล่องต่ำด้วยแหละ แต่ถ้าดูมันก็มีการเป็น วี ซี พี เหมือนกันนะแต่ว่ายังไงภาพกล้องต่ำๆนะฮะ ต่อมาเป็น ซิส ฮะ ซิส ซิส ก็พักตัวสวยงาม น่ารักนะฮะ แข็งแรงนะฮะ ยู พี โอ ไอ ซี ครับ ยู พี โอ ไอ ซี ไอ ซี ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้เป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ ห้าสอง week high ฮะ ดับเบิลยู พี เอช ฮะ ตัวนี้ ร่วงสิ ตัวนี้ร่วงสิ เล็กน้อยครับ เล็กน้อยพอ พอเอาใจตลาดได้ฮะ ตลาดลงก็ลงตามเขาเล็กน้อยครับ พอเป็นพิธีเนี่ย <laughs> อะไรอีกที่เคยติดนะ อ่า บี ซี พี บี ซี พี ไปยัง อ่า โช ชอ ซี เอช โอ ดับเบิลยู ครับ พักตัวโอเคครับ พักตัวโอเคฮะ อ่า หารนะ หาร หารไปละ เอ็ม ดี เอ็กซ์ เอส ไอ เอส บี ฮะ เอส ไอ เอส บี พักตัวกรุบกริบนะฮะ ท็อป ท็อปไปยัง ยังใช่ไหม ท็อป ก็พักตัวกรุบกริบนะฮะ <laughs> ใช้ศัพท์วัยรุ่นหน่อยนะ ซี เอ็น ที อ่ะ ซี เอ็น ที พักตัวเออเริ่มสวยแล้วพวกนี้เห็นไหมครับ พักตัวสวยนะฮะ ที อาร์ ที นะครับ ที อาร์ ที เคยติดมานะ เคยติดตอนวันที่สิบแปดนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้มันลิงนะฮะ เนี่ย แค่ตามครับ ตามพวกเนี้ย T Poly ฮะ T Poly นี่ครับ ไปแล้วครับนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้า ถ้าเราใช้ตัวนี้นะ ถ้าใช้ตัว Indicator Super Trend นะ ไม่ได้ขายนะครับเนี่ย ก็จะไปต่อ เออ ก็ทนตัวได้ต่อนะ ไม่เลวนะ Indicator เนี่ย <laughs> เอ่อ เอ็น ดี อาร์ เนอ เอ็น ดี อาร์ กับ เนอ เนอ เนาะ เนอ เอ็น อี อาร์ ก็พักตัวครับ สวยฮะ สวยเลยฮะ แข็งแรงมากนะฮะ ไม่สนใจตลาดนะฮะ ตลาดลงก็เรื่องของเขาสิ Syntec ครับ Syntec S Y N T E C ครับ พักตัวครับ สวยนะฮะ พวกภาพสองวิคายนะ ไม่น้อยครับที่ยืนดีฮะ อ๋อ ดู ซี เค กันนะ เป็นไง ซี เค โอ้ ตัวใหญ่นี่เละนะฮะ แต่ก็ยังยืนได้อยู่นะ สัญญาณยังไม่ออกมาให้ขายนะครับ ตัว ซี เค สำหรับ Super Trend นะ แอล วี เอ็ม เอช หนึ่ง นะ แอล วี เอ็ม เอช ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็โอเคครับ ยังอยู่ในเทรนด์นะยังเป็นขาขึ้นนะฮะ สัญญาณขายยังไม่มานะครับสำหรับ indicator Super Trend นะฮะ อะไร ทีโพลีร็อกเทคอะร็อกเทค R O C T E C ครับ เป็นไง ก็ยืนได้ดีฮะ แข็งแรงเป๊ะเลยฮะ แข็งแรงโคตรๆนะฮะ นี่ครับ ซี เอ็น ที ดูอย่าง ซี เอ็น ที ผมความจำสั้นได้เลยอ่ะยืนได้ดีนะฮะ นี่ครับ พวกเนี้ยยังคงมีความหวังนะครับว่าเขาจะแสดงปาฏิหาริย์ให้เรานะฮะ ต่อมา มี ที พี เอส อ่า ที พี เอส นะครับ ยืนดีไหมครับ ดีงามฮะ ดีงามมากเลยนะครับ <laughs> หุ้นว่าสอง week high เนี่ยนะ เปิดตัวไหนก็แข็งแรงตัวนั้นนะครับ ออลล่าก็ยืนดีครับ อุ้ยโชคดีกว่าที่ผมทำคลิปวันนี้เว้ย เออเนี่ย B R O O K เนี่ยก็พักตัวที่ indicator พอดีฮะใช้ได้นะ ใช้ได้นะ Gift เป็นไง Gift พักตัวที่ indicator แนวแนวรับ indicator เช่นกันอ่าไม่เลวนะฮะ อ่า จี แอล ดี ฮะ ว่าไปแล้ว จี แอล ดี เท่าไหร่ดิ มาลี เอส ซี พี ว่าไปอย่าง เอส ซี พี เนี่ยพักตัวสวยดีฮะ ดีงามเลยฮะ เอส ที พี ว่าไปยัง โอ้โหฮะ สุดยอดฮะ ที เอ็ม ดี จบครับ จบตัวเดียวนะ พังตัวเดียวฮะ บี ซี ที โคโคโค่ล่ะอ้าว โคโคโค่เป็นไงวันนี้ ก็ยังยืนใช้ได้ฮะ ยังยืนอยู่ในกรอบใช้ได้นะฮะ พินอ่ะ พิน ปิ่นทอง ก็พักตัวใช้ได้นะเนี่ยบีบตัวแคบแล้วครับนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นทั้งหมดนะที่ หุ้นรับสอง week high ในอดีตที่ผมเก็บประวัติไว้นะ นี่เป็นเรื่องดีนะครับ คือเก็บไว้เนี่ยก็สามารถที่จะ เอามาดูย้อนหลังนะ เปิดดูย้อนหลังว่าบางทีมันก็มีตัวที่ติดไม่ติดนะครับ ถ้าเรามีประวัติไว้นะก็ง่าย ในการที่จะมีหุ้นใน list นะครับ ดูกราฟพี่ไหมครับ หลายตัวมากที่ยืนดีครับเนี่ยฮะ นี่เป็น เบาะแสที่ดีครับ เป็นขุมทรัพย์ที่ดีสำหรับเราครับ คือหุ้นทับสอง week high นะฮะ นะฮะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ